สวัสดียามเย็นๆนะคะ ท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลนะคะ เพื่อจะมาตามล่าหาตัวเด็ดๆไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวงวดนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไป ฟังความฝันของคุณลุงด้วยกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานแอดก็ได้ขออนุญาตคุณป้าแล้วนะคะ คุณป้าก็ ก็อนุญาตให้ไปหาได้ที่บ้านนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าช่วงนี้คุณลุงก็ยังไม่ฝันนะคะ ยังไงแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเด็ดๆจากจอมปลวกนำโชคนะคะ เพราะว่าจอมปลวกก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวตามแอดไปส่องพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไป ส่องดูตัวเลขจากจอมปลวกนะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่า จอมปลวกก็เคยให้โชคแม่นมาหลายต่อหลายงวดนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ส่องไปด้วยกันนะคะ
โอ้ความก็เอามากเลยนี่ ทำเพื่อใคร
ตรงนี้เป็นตัวอะไรเนาะตรงนี้เนี่ย เหมือนเลขสามกับเลขสอง ข้างหลังเหมือนเลขเจ็ดนะคะ ท่านผู้ชมคะ ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นสามสองเจ็ดนะคะ แต่ว่าแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ เพราะว่า ไม่ต้องเชื่อแอดค่ะ ท่านผู้ชมแอดไม่มีโชคนะคะ เดี๋ยวแอดจะ ส่องไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แอดไม่ค่อยจะมีโชคกับเขาเลยค่ะ แอดก็อยากจะมาส่องให้กับ ท่านผู้ชมทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ นะคะจอมปลวกก็ก่อตัวขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะ ก็ ไม่ทราบว่าไม่รู้ใครมาทาแป้งนะคะ ที่จริงหลวงตาไม่ให้ทาแป้งนะคะ แต่ว่า ไม่รู้ใครมาทาตอนไหนนะคะ จอมปลวกก็เลยก่อตัวขึ้นกลบแป้งอีกนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้คล้ายๆเลขหกนะคะ ไหนจุดไหนแล้วเมื่อกี้เดี๋ยว ตรงจุดนี้ จุดนี้เหมือนเลขหก ข้างหลังเหมือนเลขแปดนะคะ อ้าว เออไม่ใช่ ดูไปดูมาเลขหกกลายเป็นเลขศูนย์นะคะ ข้างหลังเหมือนเลขสามนะคะ ก็มองเห็นเป็นศูนย์กับสามนะคะท่านชม ที่แรกมองเห็นเป็นหกกับแปดแต่ว่า ตัวเลขก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ โอ้ยโอ้ยแปดอยู่ข้างบนค่ะท่านผู้ชมคะ ศูนย์แปดสามนะคะ แปดตรงนี้แล้วก็สามอยู่ติดกับเลขแปดข้างล่างนะคะ ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นศูนย์แปดสามนะคะ หรือไม่ก็ศูนย์สามแปดนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่า ตัวเลขในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ แต่ว่าแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองมากกว่านะคะ ไม่ต้องเชื่อแอดค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะเลื่อนขึ้นนะคะ แอดก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ ก็จะพยายามหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวลองส่องกับ เสาดูนะคะท่านผู้ชม เผื่อว่าจะมองเห็นตัวเลขนะคะ มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมก็ต้อง ขยับเข้าขยับออกนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงด้วยค่ะ เห็นเป็นตัวไหนก็บอกแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะลุกขึ้นก่อนนะคะ ส่อง จะส่องดูตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะลองหันมาดูฝั่งนี้อีกนะคะ ตรงนี้เหมือนสองกับห้าเลยนะคะ ตรงนี้เหมือนเลขสอง ตรงนี้เหมือนเลขห้านะคะ สองห้าแอดก็ตามทุกงวดนะคะท่านชมแต่ว่าก็ยัง ไม่ออกสักทีเนาะ เดี๋ยวจะมาส่องข้างล่างดูอีกรอบนะคะ ตรงนี้ ก็ก่อตัวขึ้นใหม่เหมือนกันนะคะ จะให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีนะคะ เพราะว่า จอมปลวกก็ให้โชคทุกงวดนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ